เกณฑ์กลต.ห้ามใช้คริปโต สินทรัพย์ดิจิทัลซื้อสินค้า โดยเริ่มต้นในวันที่หนึ่งเมษายนนี้ นิดนึงนะครับ ตกลงกระทบอะไรกับกลุ่ม J-Mart ไหม เพราะเขามี J-Fincoin ก่อนจะโยงไปถึงซิงเกอร์ครับ คุณตั๊กครับ
เกณฑ์นี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่เกณฑ์ใหม่เนาะเป็นสิ่งที่กลต.แบงก์ชาติเขาคุยกันมาแล้วแล้วก็น่าจะคุยกันเป็นเป็นภาพเดิมมาตั้งแต่ช่วงประมาณมีนาแล้วอะค่ะต้นมีนาอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็เป็นการประกาศชัดเจนแล้วก็เริ่มใช้
ครับ
effective เนี่ยคือหนึ่งเมษาทีนี้ถามว่าผลกระทบเนี่ยต่อกลุ่ม J-Mart หรือว่าจริงๆเอ่อเป็น อาร์ เอส ด้วยก็ได้ตัว Popcoin อะค่ะที่เขาก็อาจจะมีการออกมาเหมือนกันเนาะสำหรับ J-Mart ก็เป็น J-Fincoin ไม่ได้มีผลกระทบเพราะว่าเกณฑ์แบงก์ชาติที่ออกมาเนี่ย recap ให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงก็คือว่าไม่ให้ใช้ตัวพวกคริปโตเป็นสื่อกลางในการที่จะซื้อขายสินค้าใช่ไหมคะเอ่อแต่ว่าสำหรับกลุ่มที่เป็นอย่าง J-Mart เนี่ยคือมันจะอยู่ในนิยามที่ว่าใช้ใน Ecosystem ของตัวเองอะค่ะคือแบบเขาไม่ได้ใช้เป็นลักษณะเหมือนแพร่หลายไม่ใช่แบบว่าคุณยุทธนาเดินเข้าตลาดจะซื้อหมูอย่างเงี้ยจ่ายด้วย J-Fincoin สองเหรียญอะไรแบบเนี้ยมันมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นคือเขายังใช้อยู่ในกลุ่มของเขาเองอย่างเช่นอาจจะทำเป็นตัวโปรโมชั่นให้ซื้อสินค้าได้ที่ตัวเอ่อ J-Mart J-Mart Mobile หรือว่าเอ่อเป็นตัวการ เจ เอ็ม ที ก็ได้สามารถลูกค้าคนไหนที่มี J-Fincoin เนี่ยจะเอามาใช้ในการแบบซื้อ asset ตัวแบบหนี้เสียพวกบ้านอะไรของเขาก็อาจจะซื้อได้ตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่ม J-Mart ยังไม่ได้รับผลกระทบรวมถึงไอ้ตัวโปรเจกต์ใหม่ของเขาที่แบบอาจจะขยายใน
อืม
Ecosystem ของเขาเองซึ่งเขาก็มี บี ที เอส นู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้จริงๆยังใช้ได้เพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่ได้มีผลกระทบอะค่ะ
ครับ ครับ เอาละครับ ขยับมาที่นะตัวลูก